ทำงานเก็บเบอร์รี่ในยุโรปเป็นยังไง น่าไปไหม อันนี้บอกก่อนว่าไม่ได้มาพูดว่ามันดีหรือไม่ดีหรืออะไรนะครับ ก็ข่าวทางด้านนี้หาค่อนข้างยาก ส่วนใหญ่จะเจอแต่ข่าวไม่ดี แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีหรืออะไรนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราไปในช่องทางที่ถูกต้องหรือเปล่า ซึ่งออฟก็บอกจริงๆว่าไม่ค่อยได้รู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็ถือว่ามาศึกษาไปพร้อมๆกัน ก็คืออย่าเพิ่งตีความอะไรไปก่อนจนกว่าจะฟังจบนะครับ ก็หัวข้อนี้เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ เขาบอกว่าเก็บเบอร์รี่ เปิดสภาพความเป็นอยู่แรงงานไทยเหยื่อคดีค้ามนุษย์ในฟินแลนด์ คือพอดีว่าดูแล้วก็มีรายละเอียดที่โอเคอยู่พอสมควรเลยเอามาพูดนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยมีชาวไทยเดินทางไปเก็บเบอร์รี่ป่าและผลไม้อื่นๆตามฤดูกาล ก็คือมีคนเดินทางไปทำงานเก็บผลไม้ป่าเนี่ยประมาณ 5,000 ถึง 8,000 คน ต่อปี ทั้งผ่านที่นายจ้างบริษัทผลไม้เองหรือนายหน้าหรือโครงการระหว่างรัฐบาล อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวไอ้ที่มีปัญหาน่าจะเป็นเพราะว่าผ่านนายหน้า ก็ในปี 63 เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปกรกฎาถึงกันยา ก็จะแบ่งเป็น ไปสวีเดนจาก 5,000 กว่าคนเนี่ยไปสวีเดน 3,000 กว่า ไปฟินแลนด์ 2,000 มีการส่งเงินกลับประเทศมากกว่า 618 ล้าน ส่วนปี 64 โอ้ทำไมไปเยอะขึ้นนะปีโควิดอ๋อ63 ก็โควิดนี่หว่าลืม 64 มีไป 8,000 กว่าคน ก็คือถึงแม้ว่าจะส่งเงินกลับมาเยอะ แต่ก็มีบางส่วนที่มีปัญหา คือเชื่อว่าส่วนใหญ่คงไม่ได้มีปัญหา แต่บางส่วนอย่างเช่นว่ามีอยู่ที่ปี 59 ก็ซึ่งหลายปีมากแล้ว มีอยู่ 26 คนที่ถูกนายจ้างฟ้องร้อง แต่ในที่สุด นายจ้างก็โดนข้อศาลตัดสินข้อหาค้ามนุษย์ เอาเป็นว่าถ้าจำนวนคนเยอะๆ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดปัญหา อะไรสักอย่างเกิดขึ้น เราข้ามตรงนั้นมาก็คือ เรื่องของเรื่องคือว่า ในเคสนี้นะครับ พฤติการของนายจ้างที่กระทำต่อ แรงงานชาวไทย ว่าโจทก์เดินทางถึงฟินแลนด์เมื่อ 10 กรกฎาคม 59 6 ปีมาแล้วด้วยวีซ่าแรงงานตามฤดูกาล เพื่อเก็บเบอร์รี่ป่าและเห็ดเป็นเวลา 3 เดือนโดยที่ไม่ต้องทำงานอื่น ซึ่งโจทก์คือหมายถึงคนไทยที่ไปทำงานเนี่ยเป็นชาวต่างชาติที่ไม่มีทักษะทางภาษาไม่มีการศึกษา และเดินทางมาฟินแลนด์เป็นครั้งแรกมีเงินติดตัวอยู่ประมาณ 50 ยูโรหรือประมาณ 1,800 กว่าบาท แล้วก็จากตามรูปซึ่งไม่ได้เปิดหมดนะครับ ก็สงสัยว่าทำไมเขาจึงแต่งตัวเหมือนกันหมดแสดงว่าได้ ไอ้เสื้อกันหนาวนี้มา การเดินทางไปฟินแลนด์ต้องเสียค่าเดินทางและค่าดำเนินการทั้งสิ้น 65,000 ไม่ใช่ไปฟรีนะ แต่โจทก์ไม่มีเงินพอสำหรับค่าใช้จ่ายฉะนั้นเหมือนกับว่า ผู้ประสานงานเนี่ยก็ บอกว่าให้เป็นลักษณะของการกู้เงิน ไม่ใช่กู้เงินเอเย่นกู้เงินจากบริษัทที่จ้างเก็บเบอร์รี่เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางคือเหมือนว่าจะโดนหักออกไปไงโดนหักค่าใช้จ่ายนี้ออกไปจากค่าแรง ระหว่างการทำงานโจทก์ได้กลายเป็นหนี้ จำนวน 35,000 โดยมีเจ้าของบริษัทผู้รับเข้าทำงานเป็นเจ้าหนี้โดยหนี้ดังกล่าวจะถูกหักออกจากรายได้ของแรงงานที่มาเก็บลูกเบอร์รี่ส่วนตัวแรงงานเองก็มีหนี้สินที่เกิดจากการกู้ยืมเพื่อจ่ายค่าเดินทางอีก 30,000 อ๋อ 65,000 คือเป็นหนี้สิน ที่ไปกู้เขามา จากไทยมั้ง 30,000 แล้วก็เป็นการกู้ของนายจ้าง ที่ฟินแลนด์อีก 35,000 รวมเป็น 65,000 ฉะนั้นถ้าไป3เดือนเนี่ย 65,000 ก็หารไปก็คือมีเป็นค่าใช้จ่ายละนี่ไม่รวมค่ากินอยู่อะไรเลยนะครับก็เดือนละ 20,000 กว่าบาท แสดงว่าค่าแรงมันต้องคุ้มกว่านี้มากใช่ไหม อ้าวแต่กระบวนการนี้ไม่มีการเซ็นสัญญาการทำงานระหว่างแรงงานชาวไทยกับบริษัทฉะนั้นก่อนจะไปสิ่งที่สำคัญเลยจะต้องรู้ก่อนว่าในสัญญามีสัญญาไหม แล้วในสัญญาคือถ้ามีปัญหาอะไรหมายถึงทั้งค่าจ้างทั้งค่าใช้จ่ายหรืออะไรก็ต้องดูให้ชัวร์แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็คือเราจะมีสิทธิ์อะไรได้บ้างอย่างนี้ บริษัทในคำพิพากษาบอกว่าบริษัทนายจ้างคิดค่าเดินทางจากสนามบิน มายังเมือง นี้แหละที่จะมาให้เก็บเบอร์รี่นี่แหละเป็นเงิน30ยูโร คือแอบคิดค่าใช้จ่ายบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มโดยไม่มีการแจ้งต่อแรงงาน และเรียกเก็บเงินเป็นรายวันสำหรับค่าที่พักอาหารค่าเช่ารถค่าน้ำมันค่าซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือค่าเช่าอุปกรณ์เบอร์รี่ผ้าปูเตียง อะไรวะ คือไม่ใช่ว่าออกให้หมดเหรอแต่ว่าค่าตรงเนี้ยที่พักอาหารค่ารถค่า ซิมค่าอะไรพวกนี้คือถือเป็นค่าใช้จ่ายไปด้วย ซึ่งจะต้องไปหักออกจากรายได้อีก ฉะนั้นในสัญญาก็ควรจะเขียนว่าค่าอะไรที่ฟรี ที่ออกให้โดยที่ไม่ได้มาหักกับรายได้คือให้ค่าจ้างเท่านี้แล้ว หักค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างสุทธิเหลือเดือนละเท่าไหร่นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ไม่ใช่หัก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 ออกไปอ้าวเหลือนิดเดียว ก็คือเอาเปรียบโดยคิดในลักษณะที่ทำให้แรงงานเป็นหนี้เพิ่มตั้งแต่เพิ่งมาถึง <laughs> เป็นหนี้ตั้งแต่มาถึงแรงงานไทยไม่มีเงินเป็นของตัวเองต้องพึ่งพาอาหารที่อยู่รวมถึงเช่าอุปกรณ์สำหรับเก็บเบอร์รี่ตามที่บริษัทหามา มันเป็นสิ่งที่บริษัทควรจะต้องลงทุน ถ้าเกิดจะจ้างคนมาจริงๆอันนี้สมมุติว่าเป็นนายจ้างแล้วก็ จะจ้างคนมาตกปลาให้สมมุติแต่ว่าไปคิดค่าใช้จ่ายเขาหมดเลย ซึ่งจริงๆตัวเองคนต้องเป็นคนออก แล้วก็ค่อยว่าแบบเอาผลผลิตไปขายแล้วก็เหลือกำไรหาค่าใช้จ่ายเหลือกำไรเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแต่นี่คือ เหมือนจ้างคนมาตกปลาให้แต่ว่าก็คิดหมดเลยทั้งค่าวีซ่าค่าเดินทางกว่าจะมาถึงที่นี่พอมาถึงที่นี่ก็ค่าเช่าค่ากินค่ารถค่าอุปกรณ์ตกปลาอะไรก็ไปคิดเขาอีก แล้วเมื่อแรงงานนี้ก็ต้องระวังแรงงานชาวไทยเมื่อเดินทางมาถึงบริษัทนายจ้างได้ยึดหนังสือเดินทางและตั๋วเครื่องบินขากลับของแรงงานเอาไว้โอ้โหไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้ แรงงานตกอยู่ในสถานะที่ไม่ปลอดภัยและอยู่ในสถานะที่ต้องพึ่งพานายจ้างซึ่งเป็นการกระทำที่ละเมิดต่อผู้ใช้แรงงานพวกเขาต้องอยู่แต่ในที่พักทำงานเก็บลูกเบอร์รี่และเห็ดขายให้กับบริษัทนายจ้างในราคาที่นายจ้างเป็นคนกำหนด จำได้ว่าพวกนี้เวลาไปขายก็แพงนะ แล้วตอนนี้ยังมาทำแบบนี้ส่วนสภาพความเป็นอยู่ ก็อันนี้ต้องบอกก่อนย้ำอีกทีว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับ ไม่ใช่ทุกคนแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเราไปเจอที่ที่ดีหรือแย่ด้วยมากกว่าซึ่งจะต้องดูให้ดี ในเรื่องของสัญญาก่อนไปแล้วก็เนี่ยไปแล้วไปกินอยู่ยังไงก็ต้องรู้ สภาพที่พักอาศัยผิดไปจากข้อมูลที่แจ้งมาก่อนหน้านี้นายจ้างได้จัดให้อยู่ในแคมป์ที่พักที่เรียกว่าเป็นแคมป์แบบเคลื่อนย้ายได้ <laughs> ไม่ได้เป็นที่พักแบบว่าห้องพักอะไรต่างๆด้วยโดยแปลงรถบัสมาเป็นที่พักคนงาน อะไรแทนที่จะได้ไปอยู่เป็นอยู่ในตึกหรืออะไรแรงงานทั้งชายหญิงอยู่รวมกัน 18-20 คนโดยไม่มีความเป็นส่วนตัวทั้งแออัดคับแคบไม่เป็นระเบียบอุปกรณ์นี่เหมือนไม่ได้จ้างมนุษย์มาทำนะ เหมือนจ้างทาสมากกว่า อุปกรณ์ทำอาหารและซักล้างไม่เพียงพอและไม่ถูกสุขอนามัยระบบการกำจัดของเสียอยู่ในสภาพไม่ดี นี่ไปทำงานฟินแลนด์จริงป่ะเนี่ย คือไม่ได้บอกว่าประเทศเขาเป็นแบบนี้แต่หมายถึงว่าทำไมจึงมีคนแบบนี้อยู่ เจ้าหน้าที่หน่วยงานสุขภาพลงพื้นที่พบว่ามีข้อบกพร่องในที่พักอาศัยและสภาพแวดล้อมจำนวนมากซึ่งอาจนำไปสู่การเป็นอันตรายต่อสุขภาพรวมถึงไม่มีความปลอดภัยที่เหมาะแก่การพักอาศัย คนงานก็ต้องทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น 12-15 ชั่วโมงโดยไม่มีวันหยุด หรือไม่มีวันหยุดที่แน่นอนอีกทั้งยังต้องทำงานเพื่อเอา เงินรายได้ส่วนใหญ่ไปจ่ายหนี้ ที่เก็บค่าใช้จ่ายสารพัด ก็ยังไม่รู้รายได้เลย ค่าที่พักค่าอาหารค่าเดินทางค่า ต่างๆนายจ้างบริษัทนี้ไม่ได้จ่ายเงินเดือนหรือชดเชยเหมือนเป็นธุรกิจที่เอาเปรียบมากคือตัวเองสุดท้ายจะไม่เสียอะไรเลย เอาปกติถ้าบริษัทจ้างพนักงานเนี่ยบริษัทที่สิ่งที่บริษัทก็ต้องยอมเสียเพื่อเป็น เหมือนเป็นต้นทุนก็คือค่าจ้างพนักงาน แล้วถ้าจำเป็นก็คือค่า ใช้จ่ายให้การเดินทางหรือค่าอาหารถ้าจำเป็น ใช่ไหมฉะนั้นมันเป็นต้นทุนของบริษัทที่จะต้องจ่ายแต่นี่คือไม่จ่ายอะไรเลยไม่ยอมเสียอะไรเลยเพราะค่าใช้จ่ายทุกอย่างมาหักออกจากเงินเดือนที่จะให้พนักงานหมดเลย นายจ้างของบริษัทนี้ไม่ได้จ่ายเงินเดือนหรือชดเชยสำหรับการทำงานที่มากเป็น2เท่าของต่อเดือนตามที่คนงานได้รับแจ้งมาคือบอกว่าจะทำงานเท่านี้แต่ว่ามาถึงจริงทำงานมากกว่าเดิมแต่เงินชดเชยจะถูกนำไปหักลบกลบหนี้หลังจากงานเสร็จ แรงงานหญิงชาวไทย1ใน26คนที่ฟ้องร้องนายจ้างให้สัมภาษณ์หลังกลับมาอยู่ที่ไทยแล้วว่าเธอไปทำงานด้วยความหวัง เพราะว่าตัวแทนคือนายหน้าบอกว่าจะได้เงินประมาณ 3-4 แสนภายในระยะเวลา3เดือนโอ้โหเก็บเบอร์รี่อย่างเดียวจะได้เดือนละแสนเลยเหรอ แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายนะครับรายได้ต้องหักรายจ่าย โดยจะต้องทำงานใช้หนี้ให้ครบ 35,000 ซึ่งส่วนที่เหลือเป็นเงินที่แรงงานจะได้ คือเนี่ยค่าใช้จ่ายที่แท้จริงหรือเปล่าไม่รู้ คนได้ฟังก็ตาลุกอะทีว่า ได้สัก 3-4 แสนแต่ค่าใช้จ่ายแค่ 35,000 เป็นใครก็เหมือนดึงดูดว่าอยากจะไปแต่ความเป็นจริงคือยังไงไม่รู้แล้วต้องดูสัญญาให้ดีซะก่อน ก็คือเขาถ่ายมาให้เห็นถึงพวก สภาพความเป็นอยู่ต่างๆ ก็คือเป็น รถมีรถบัสที่ถูกดัดแปลงให้เป็นที่พักนอนของคนงานชาวไทย ที่นำเตียง2ชั้นมาใส่ในรถบัสให้ใช้เป็นที่นอน บริษัทเนี่ยที่จ้างมาเนี่ยเก็บหนังสือเดินทางของคนงานกว่า200คนไปโดยแสดงอ๋อไม่ใช่มีแค่26คนนะอันนั้นคือผู้กล้าที่จะมาตัดสินใจมาฟ้องแต่ว่า จริงๆแล้วมีถึง200คน โดยแสดงความคิดเห็นว่า คนงานเหล่านี้ส่วนมากเป็น ชาวบ้านเป็นคนสูงอายุที่ไม่รู้อะไรมากห้องอาบน้ำมี4ห้องของผู้หญิง ของผู้ชายก็4ห้องห้องสุขาก็ประมาณ5ห้องในจำนวนคนงานถึง230คน อย่างนี้แย่งกันแย่เลย ถามว่าออกไปทำงานก็เช้าแล้วทีนี้200กว่าคนแต่ห้องส้วมแค่4ห้องเนี่ยจะแย่งกันเข้ายังไง เวลาเราออกไปทำงานคือตี 5บางคนตี 4ทุกคนพยายามออกไปให้เร็วที่สุดเพื่อเก็บให้ได้มากที่สุดทุกคนมาบวกลบคูณหารแล้ว1วันจะต้องเก็บให้ได้60กิโลขึ้นไปเงินเราถึงจะเหลือกลับมาโอ้ยเบอร์รี่นี่มันเบามากนะเก็บให้ได้60กิโลนี่จะต้องเท่าไหร่ บริษัทเก็บหนังสือเดินทางของคนงานไปโดยเธอแสดงความเห็นว่าบริษัทอาจคิดว่าคนงานเหล่านี้เป็นชาวบ้านเป็นคนสูงอายุที่ไม่รู้อะไรมากจากสภาพที่คนงานไทยเผชิญนี้ทำให้หลายคนอยากกลับประเทศไทยรวมถึงตัวเธอเองด้วย อันนี้อีกคนหนึ่ง เธอเป็นผู้หญิงเธอใช้เงินส่วนตัว 21,000 และกู้เงินจากบริษัท คนละ 46,500 เป็นค่าใช้จ่ายในการได้ไปเก็บลูกเบอร์รี่ที่นั่น ห้องน้ำมีอยู่1ห้องคน35คนต่อห้องน้ำห้องเดียวเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำและห้องอาบน้ำในห้องเดียวกัน <laughs> น้ำกินเราต้องเอาน้ำจากห้องน้ำมาดื่ม แล้วก็เคยมีเคสคนงานชาวไทยที่ไปเก็บเบอร์รี่ที่สวีเดนถูกโกงค่าจ้างและค่าผลไม้โดยบริษัทที่เข้ามาสรรหาคนในไทย และทราบในเวลาต่อมาว่าเป็นบริษัทลูกของบริษัทผลไม้ในสวีเดนคือบริษัทโกงเนี่ยเขาตั้งบริษัทลูก ขึ้นมาในไทยเป็นนายหน้าเสร็จแล้วก็โกงค่าจ้างไป บางคนต้องเอาโฉนดที่ดินไปค้ำประกันเงินกู้ก็คือมันมีค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายเพื่อที่จะไปให้ถึงที่นั่นใช่ไหม แล้วก็เบ็ดเสร็จแล้วมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปอีก 85,000 โดยจำนวนหนึ่งเป็นดอกเบี้ย4% ที่ต้องเสียให้กับบริษัท อันนี้เขาบอกว่าเป็นตัวอย่างห้องน้ำโอ้โห ก็ที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้บอกว่าไม่ควรไปทำอย่าไปหรืออะไรอย่างนี้นะครับเพียงแต่ว่าการที่อาจจะเห็นข้อเสนอเรื่องของรายได้แล้วตาลุกวาวแล้วก็รีบไปโดยที่ไม่ทันได้ดูรายละเอียดเงื่อนไขอะไรก่อนเนี่ยนั่นคือ เราเรียกว่าน่าจะประมาท และกลายเป็นว่าชีวิตก็ไปขึ้นอยู่กับดวงว่าถ้าเจอ นายจ้างที่ดีก็แล้วไปซึ่งคงส่วนใหญ่คงจะดีแหละใช่ไหมไม่งั้นก็คงไม่ได้ไปกันทุกปีใช่ไหม ก็จะมีนายจ้างบางส่วนที่ไม่ดีหรืออะไรเงี้ยฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ว่าต้อง เขาเรียกอะไรหักลบกับ คือต้องดูเงื่อนไขก่อน ว่ามันมีแค่นั้นจริงๆอะไรที่ส่วนใหญ่เขาจะบอกประมาณ 65,000 เนี่ย แล้วจะโดนหักอะไรอีกหรืออะไรในสัญญาต้องเขียนให้ครบแล้วการที่มาเก็บพาสปอร์ตกับตั๋วเครื่องบินขากลับไปเนี่ยเอาว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วสภาพความเป็นอยู่เป็นอย่างไรตอนไปอยู่ที่นั่นก็ต้องรู้ก่อนไป ส่วนที่ว่าไปแล้วจะต้องทำงานหนักแค่ไหนนั่นเป็นเรื่องของคนที่อยากจะไปเนี่ยเขาสมัครใจเอาเองนะครับแต่แค่ว่าต้องดูรายละเอียดโดยรวมว่าถูกเอาเปรียบหรือเปล่าแล้วไปแล้วความเป็นอยู่เป็นยังไงเท่านั้นเองนะครับก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ